CORECAD สวัสดีครับ AutoLISP คลิปนี้ก็จะเป็นคำสั่ง Text Box Text Box จะใช้สำหรับการวาดกล่องครอบข้อความ ซึ่งคำสั่งที่จะใช้สำหรับการป้อนที่แถบคำสั่งคือ T-Box คำสั่ง T-Box ใช้สำหรับครอบข้อความ mText เป็นกล่องสี่เหลี่ยม สล็อต หรือวงกลม และกำหนดให้มีระยะห่างจากข้อความที่เลือกได้ วิธีการใช้งาน ให้เราพิมพ์คำสั่ง tbox ในแถบคำสั่ง แล้วกด Enter เสร็จแล้วป้อนระยะห่างจากข้อความ ว่าเราต้องการระยะห่างจากข้อความเท่าไหร่ ป้อนเสร็จแล้วก็กด Enter ถัดไปก็เลือกรูปร่างของกล่อง ว่าเราจะเลือกเป็นแบบวงกลม แบบสล็อต หรือว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยม ถัดจากนั้นก็ทำการเลือกข้อความที่ต้องการ แล้วกด Enter ตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง tbox ใน AutoCAD 2024 ขั้นแรกเราก็ไปเอาไฟล์ .vlx เข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะมีชื่อว่า 003 tbox ก็จะมีลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เราก็ดึงเข้ามาก่อน แล้วก็ปล่อยนะครับ ถัดจากนั้นก็ให้พิมพ์คำสั่ง tbox พิมพ์ tbox ที่แถบ Command Line นะครับ แล้วกด Enter ตัว Command Line ก็จะแจ้งให้เราป้อนค่า offset ก็คือค่าระยะห่างที่เราต้องการในที่นี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น 0.5 กด Enter ถัดจากนั้นก็จะเลือก Enclose ก็คือเลือกของกล่องที่เราต้องการว่าต้องการเป็นแบบวงกลม แบบสล็อต หรือว่าแบบสี่เหลี่ยม ตัวนี้เราจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมเราก็พิมพ์ R นะครับ Enter แล้วก็คลิกเลือกข้อความที่เราต้องการทำกล่อง ในที่นี้เราก็จะเลือกตัวแรกคือ AutoCAD คลิกลงไป เราก็จะได้กล่องข้อความแบบสี่เหลี่ยมนะครับ T-box อีกทีนึงนะครับ ถ้าเราต้องการค่าเดิมเราก็ Enter ไปเลยนะครับ ก็เป็นค่าเดิมคือ 0.5 รอบนี้เราจะใช้เป็นสล็อต ก็พิมพ์ตัว S Enter คลิกข้อความ เราก็จะได้เป็นสล็อตแบบนี้นะครับ ถัดไปตัวสุดท้าย T-box ตัวนี้เราต้องการเป็นแบบวงกลม วงกลมก็พิมพ์ตัว C Enter ตัวนี้เราก็จะได้เป็นกล่องที่เป็นวงกลมนะครับสำหรับวิธีการใช้งานคำสั่ง T-box ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีครับ